สักอันหนึ่งดีไหม ทอมพูดเข้าข้างพรอชัดๆพี่เดีย พี่อุไรวันสวัสดีครับนะ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวไปให้แกนะสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราเอากระโถนไปให้อาจารย์เบียร์หน่อยเดี๋ยวติดต่อกับ ลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เขาหน่อยนะทอมมาไงผมมารู้จักคนนี้ดีพี่ชิงสวัสดีครับนะผมรู้จักทอมดี นะครับแต่ผม ไม่อยากจะไปรื้อฟื้น ขึ้นมานะ เพื่อนรักแซมนะพี่เท็ดดี้สวัสดีพี่ปอปาสวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของโหนกระแสวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับมาจากโหนกระแสเด้อ นะพี่ลาลาสวัสดีครับ FC จากปากช่องสวัสดีครับพี่สโลชดาสโลชดาถ้าผมอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะครับเข้ามาแล้วตามกติกาเดิมครับช่วยกรุณาเคาะหน้าจอแล้วก็กดแชร์ไลค์นะครับเดี๋ยวจะค่อยคุยเรื่องช่อง3เดี๋ยวคุยเรื่องโหนกระแสวันนี้ก่อนในโหนกระแสวันนี้หลายๆคนนะครับที่ได้ดูก็จะรู้สึกถึง ความ เอ็นเอียงนะครับของคุณทอมนะครับตื้นลึกหนาบางเนี่ยผมค่อนข้างที่จะรู้ดี นิดนึงนะครับว่าคุณทอมเป็นคนลักษณะแบบไหนอะไรแบบไหนแต่เอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับก็เอาเป็นว่า ดูในลักษณะของสองมุม นะครับดูลักษณะของสองมุม นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยคุณทอมเขาจะใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกานะเขาจะไม่ค่อยอยู่ที่เมืองไทยนะครับแล้วเขาเป็นสายการเมืองนะครับเขาชอบพูดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ การเมืองซะเยอะนะครับนะพี่เก่งสวัสดีครับนะ ที่มาวันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับต้องการพื้นที่ให้คนรู้จักเพิ่มขึ้น ผมพูดอย่างเงี้ยนะครับคุณยายน้องอาชีสวัสดีครับพรุ่งนี้วันเกิดหลานนะเด้อเอาไปใส่บาตรด้วยนะพี่ปูสวัสดีครับนะ อาถรรพ์ภาพสุดท้ายเป็นภาพ ยืนถ่ายรูปนะเขามองแบบนักธุรกิจคือจริงๆอ่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมีคนโทรศัพท์มาหาผมแล้วกัน นะครับตอนนี้คุณทอมกำลังออกรายการโหนกระแส ส่งข้อมูลของคุณทอมจริงๆในสมัยที่อยู่ที่อเมริกาเนาะแต่ผมคงไม่ละลาบละล้วงเอาออกมาพูดให้ฟังนะครับ ไปช่อง3เจอพระไหมเจอครับนะครับปากดี ตอนนี้รู้สึกว่าโดนรวบตัวนะครับโดนรวบตัวไป ที่สุพรรณละนะครับไปที่วัดต้นสังกัดนะครับนะเดี๋ยวเอาเรื่องโหนกระแสแป๊บเดียวนิดเดียวนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะต้องเรียนแบบนี้ครับนะ คือ ลักษณะของคุณทอมเนี่ยเขาจะพูดในลักษณะของการที่ทำไมกฎหมาย บ้านเมืองเราเป็นระบบกล่าวหาทำไมไม่เปลี่ยนไม่นู่นไม่นี่ก็เรียนอย่างเงี้ยครับผมเองก็ใช้กฎหมายเดียวกันกับทาง ประชากรคนไทยทุกๆคน นะครับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าความเสียหาย ค่อนข้างสูงนะครับผู้เสียหายเยอะ เป็นเรื่องปกติครับนะไม่ว่าจะเป็นทนายรณรงค์ที่ไปคัดค้านการประกันตัวเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็คัดค้านการประกันตัวเช่นกันเพราะว่า ในเคสของแม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยความเสียหายยังไม่เท่ากับ The Icon Group นะครับต้องบอกแบบนี้เนาะปากซิดนะเฮียปากซิดปากซิดนะครับฉะนั้นคือคุณทอมถ้าเกิดคุณทอมคิดว่ากฎหมายบ้านเราเนี่ยมันเป็นระบบกล่าวหาไม่ดีมันไม่ควรจะให้มาต่อสู้ด้านนอก ก็แนะนำว่าคุณพอ คุณทอมมาเนาะก็ไปอยู่ที่อเมริกาไม่ต้องกลับมาเพราะที่นี่มันเป็นแบบนี้นะครับต้องเรียนตรงๆกันนะพูดกันแบบตรงไปตรงมาแล้วผมก็เชื่อว่าพี่เดชาเองพี่หนุ่มเองก็อยากจะพูดแบบนี้ที่ผมพูดนะ ผมคิดว่านะ คือมันก็ใช้กฎหมายเดียวกันนะครับนะ คุณจะเป็นแค่คนคนเดียวจะไปเปลี่ยนกฎหมายก็อย่างที่ทนายรณรงค์บอกครับอยากเปลี่ยนกฎหมายก็ไปสภา นะก็ไปสภา ฉะนั้นคือ ผมพอทราบแหละพี่สัมพันธ์สวัสดีครับว่า คุณมาในฐานะไหนแต่ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากผมให้ ตัวของสังคมตัดสินแล้วกัน นะ ก็อย่าทำผิดกฎหมายก็เท่านั้นแหละถ้ามึงไม่ทำผิดกฎหมาย ก็ไม่ได้มีอะไร นะครับนะฉะนั้น อย่างที่พี่เดชาพูดนะครับนะจบมิชิแกนปริญญาโทจุฬาใช้ชีวิตติด USA เขาเลย ด้อยค่าเมืองไทยก็ไปอยู่อเมริกาสิครับจะไปคิดอะไรมากพี่พรสวัสดีครับ คนที่ต่อยพระ ผมรู้ว่าเป็นใครแต่ผมพูดไม่ได้นะ กฎหมายคนแต่ละระบบเอามาคุยกันได้ยังไงก็ถึงบอกครับประชากรของเรามันแค่77ล้านอเมริกาตั้งกี่ร้อยเนาะพี่ธรรมศักดิ์นะ ก็คือคุณ happy ในการใช้กฎหมายที่อเมริกาก็ไปอยู่อเมริกาง่ายมากเลยนะครับไม่ได้ happy ในการใช้กฎหมายเมืองไทยก็ไม่ต้องอยู่เมืองไทย นะ ว่าหิวแสงแล้ว ดูแล้วหิวยิ่งกว่าใช่ไหมคุณเจ้าขาบอกนะก็นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เขาอยากทำเท่านั้นเอง นะครับในการที่มาออกโหนกระแส นะครับ คือสุดท้ายเนี่ยในการที่จะเข้าข้างหรือไม่เข้าข้างบอสพอเนี่ย นะผมอยากให้คุณทอมหันกลับไปมองคนที่เขาเสียหายคนที่เขาต้องเสียชีวิตคนที่เขาติดหนี้ติดสินนะเพราะการหลอกลวงในการทำ นะในการทำธุรกิจของทาง The Icon Group ดีกว่านะถ้าเกิดคุณมามองคุณมาออกตัวคุณมาพูดในแนวลักษณะแบบเนี้ยผมว่าผล บวกจะไม่ค่อยมีมันจะเป็นผลลบซับมากกว่านะครับต้องเรียนแบบนี้นะครับ นะ เวลาไลฟ์สดในรถปากก็เป็นเรื่องปกติอะครับนะในจุดที่อยากจะมีที่ยืนก็เป็นเรื่องปกติแสนคน แล้วที่เขาเลิกแล้วอีกกี่แสนนะคือความเสียหายเยอะมากอะนะอาจารย์เบียร์ชื่นชมกระโถนคนเดียมากบอกว่าของดีของเก่าหายากแกอยากได้แกถามว่าอยู่กับใคร ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ เดี๋ยวเดียไปหาเดี๋ยวเอาไปให้นะคือ เราไม่ได้เสียดายเพราะว่าของพวกนี้ถ้ามันอยู่กับคนที่มีประโยชน์อยู่กับคนที่ มีคุณูปการกับสังคม ผมให้ได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว นะอุบาทนะต่อยพระนี่แย่มากอย่าไปส่งเสริม ไม่ใช่พิชาติคุยเรื่องกระโถนอยู่ <laughs> คุยเรื่องกระโถนพิชาตินะไอ้เรื่องตรงต่อยพระผมไม่ได้พูดถึงหรอกอยู่ไทยใช้กฎหมายไทยนะอ้างว่าเติบโตในอเมริกาแต่อยู่ไทยมากกว่าอีกนะ ทอมนั่งเงียบอยู่ในขณะที่เห็นในรายการเนาะ นะสวัสดีครับพี่ดุ๊กคุณเดียคนที่ออกมาลามปามศาสนาอื่นเห็นเดินตามกันไปนะเรียราดอยู่กับแก๊งเชื่อมจิตคนเดียวกันใช่ไหมใช่ครับ คนนี้แหละครับผมเจอที่ปอท นะที่กองปราบ จะพยายามพูดนะซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก นะครับ เรื่องราวที่เขามาพูดที่ช่อง3เนี่ยผมบอกเลยว่าทุกช่องไม่มีใครเอาออกฉะนั้น แถวบ้านเรียกว่าชกวืด นะครับ นะชกวืดนะเดี๋ยวบอกก่อนนะ ไปหาแสงนะครับแหกปาก จะมีคนมา 400-500 คนดูปากกูนะทุยไอ้เหี้ยมี9คน9คนในสภาพแบบชราไม่รู้จะจากไปปีไหน นะครับแต่ละคน นะถือป้งถือป้ายกูสงสารสงสารกูจะเป็นลมแดดนะ คือกล้าพูดเพราะอะไร เพราะอยู่ในเหตุการณ์นะครับฉะนั้นคือผมว่าไอ้คนกลุ่มนี้ก็คงจะเป็นกลุ่มญาติธรรมแหละดูท่าทางแล้วนะครับ นะ ก็ผมถึงบอกว่านะวันนี้ผมไม่อยากจะพูดถึงไอ้ผู้ชายคนนี้ผมไม่ให้ค่า นะใครอยากรู้ไอ้ผู้ชายคนนี้หน้าตาเป็นยังไงก็ไปดูในทนวยบางคนมันชอบอยู่กับไอ้ทนวยบางคนมีหน้าที่ในการถือกระดาษนะ เป็นคนที่ ไร้ซึ่งวิจารณญาณในการ สื่อสารผมใช้คำนี้นะครับแล้วก็ ไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคมนะครับ ใช่ครับพี่นะมา500จริงเหรอครับพี่เดียมา9คนครับ มา9คนครับ9คนแล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงหัวงอกๆเสียมารยาทไปถ่ายรูปในออฟฟิศพี่หนุ่มด้วยกันจอมพลังนำออกมาเลยนะ นำออกมาเพื่อจะให้รู้สึกว่านี่คือคนที่ไร้ซึ่งมารยาท นะครับ นะชกวืดครับชกวืดนะ เขาว่าจ้างมาอันนี้จ้างมาหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมรู้สึกว่าเวลาที่ไปที่ช่อง3หรืออยากจะออกสื่อหรืออยากจะอะไรควรพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ไม่ได้พูดเพื่อจะสร้างความขัดแย้ง พี่บุญเสริมสวัสดีครับนะ นะเราต้องรู้ว่าเขาพูดจริงหรือไม่พูดจริงว่าพุทธศาสนาโดนคุกคาม นะ คนเดียวกัน คุณแท็ก ก็ไปผมอยากตะโกนเรียกแท็กเลยคนมันเยอะมันมองไม่เห็นผมผมจะให้มันเอาของไปให้พี่หนุ่มมีทนายคนหนึ่งจับพระศึก ได้ แต่ไม่เห็นเอาเรื่องอะไรกับ พระคือพี่ไก่แจ้ต้องบอกครับ พระเนี่ยเขาใช้กฎหมายของทาง มหาเถรสมาคมพี่สำนักพุทธครับเขาไม่ได้ใช้กฎหมายเดียวกับเรามา500แต่ตายระหว่างทาง <laughs> พี่โป เขามา500แต่เขามานู่น นะ <laughs> เขามาเย็นหรือเปล่า น่าจะนัดกันตอนเย็น น่าจะจ้างมาไม่หรอกครับเขาคงจะมากันเองแหละพี่เก๋สวัสดีครับฝั่งคุณกัน100 กว่าเกินครับผมบอกเลย อาจารย์เบียร์มาไหมไม่ได้มาแล้วครับอาจารย์เบียร์เขาไม่ได้มานะเอากระโถนหวดมันพี่ <laughs> นะเฮ้ยแต่ผมบอกเลยนะ ผมขอบคุณมากๆเลย ผมก็เพิ่งรู้นะวันนี้ผมไปเนี่ย คนที่ติดตามผมเยอะมากเลยนะ ในวันนี้ที่ไปกับคุณกันเนี่ยนะ เยอะมากนะ เจอหน้าผมพี่เดียอาจารย์เดียกูเฮ้ย ผมติดตามผมดูทุกวันเลยโอ้โหขอบพระคุณมากเลยจริงๆจากใจจริงนะ ไม่อยากเชื่อเลย นะอาจารย์เดียคนตื่นตูม ใครต่อยพระครับพี่สังวาน เดียไม่อยากบอกอะเดี๋ยวทราบแหละนะแต่เดี๋ยวพูดไปก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวจะน่าจะมีการบอกกับสื่อแหละว่าเป็นคนของใครนะ แต่ไม่ใช่คนของกันผมบอกแค่นี้ นะเลิกพูดเกี่ยวกับ พระดีกว่าคนเดียวผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะพี่ นะคือจริงๆมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนว่ะพี่ชาติ นะคือเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยต้องเรียนแบบนี้ มันมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกครับพี่ที่ผมเองเนี่ย จะไม่ค่อยอยากจะอะไรมากนะแต่จริงๆมันเป็นเรื่องที่มันเราไปติดตามมาเมื่อเช้านี้ที่ช่อง3นะครับคือหลายๆคนมันก็มองว่าจริงๆแล้วทำไมถ้ามันเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทำไมไม่ไปร้องเรียนที่สำนักพุทธมันน่าจะโอเคกว่าแต่วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากที่จะมีการมาเรียกร้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออกรายการของแพรรี่กับอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ย นอกเหนือจากนั้นก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันผมก็ไปเจอหลวงพี่น้ำฝน นะ เจอเจ้าคณะนะ ทั้งสุพรรณบุรี <laughs> คือมาเยอะมากพระชั้นผู้ใหญ่งงมากพี่นิวนิวสวัสดีครับงงจริงนะคืองงตนแบบว่าเฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยแต่ก็เพิ่งรู้ว่าแล้วเพิ่งทราบด้วยว่าเมื่อวานเนี้ยทางหลวงพี่น้ำฝนเนี่ย ท่านก็ไปที่ สำนักสงฆ์ นะก็เลยแบบรอ คือเขามีวาทะกันมาก่อนแล้วไง นะมาวันนี้ไม่มีสาระเลยคุณเดียพระองค์นี้ไม่เหมาะสมคืออันนี้ต้องเป็นการตัดสินของทางมหาเถรสมาคมนะเราไปตัดสินไม่ได้นะเว้ยพี่ตั๊กนะ ชมกระโถนสวยลายสวยนะยังถามลูกศิษย์ของใครเอามานะ เอาเรื่องมาดามอ้อยหน่อยถึงไหนแล้วมาดามอ้อยตอนนี้นะพี่ปูเขาเดินทางสุดติ่งนะแล้วก็ทนายตั้มเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะไม่ยอมรับนะว่า เงินที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่จากการเสน่หานะครับฉะนั้นคือก็ต้องเดินทางกันสุดฤทธิ์นะครับ ผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีหมายเรียกของทาง สอบสวนกลางนะครับส่งไปให้กับทนายตั้มเพราะว่ามันไม่มีเรื่องเกี่ยวกับแค่เงินที่โอนมา2 ล้านยูโรมันมีเรื่องอื่นอีกเยอะเลย เยอะเลยเบ็ดเสร็จ100 กว่าล้านอ่ะนะมันพูดไปถึงเรื่องราวบิสอันนี้มันปัญหาละเอียดอ่อนเดี๋ยวขอยังไม่พูดได้ไหม พี่ต้อมเดี๋ยวขอไม่พูดได้ไหมมันละเอียดอ่อนมากจะพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้เพราะว่าผมอย่างแรกเลยผมไม่ให้ค่าผู้ชายคนนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่า ถ้ามาพูดเนี่ย บางคนเข้าใจในมุมเดียก็ดี นะ บางคนไม่เข้าใจในมุมที่เดียพูดมันไม่ดีฉะนั้นคือเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองอย่าไปยุ่งกับเขา ก็ให้เขารับผิดชอบไปผมว่าคนที่ได้รับฟังหรือได้เสพก็น่าจะเข้าใจนะพระสอนให้คนปล่อยวางนะ ฟังพระองค์นี้ไลฟ์ตอนดึกนะตอนดึกๆแต่ผมไม่รู้นะว่าทำไมเขาชอบไลฟ์ตอนดึกถามให้หน่อยเขาได้ฉายาพระครูมาได้ไงจริงๆพี่เอกครับอย่างนี้เขาเป็นพระผู้ช่วยครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาเรียกว่าพระครูผมก็งงๆนะที่มาที่ไปพระรูปนี้เป็นยังไงบ้างที่มาที่ไปคือจริงๆต้องบอกว่าพระรูปนี้ไม่ได้มี เหตุการณ์แบบนี้มาครั้งแรกนะเดี๋ยวต้องบอกแบบนี้นะครับนะมันมีมาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ มันไม่เหมาะสมดีกว่านะในการที่ออกมาไลฟ์และปลุกระดมนะการปลุกระดมเนี่ยมันไม่เหมาะกับการที่จะครองสมณเพศนะเดี๋ยวต้องบอกแบบนี้นะอาจารย์เบียร์ดูข่าวชมว่ากระโถนสวยมากนะ เดี๋ยวเอาไปให้สัปดาห์หน้าเอาไปให้นะนิชาหายไปไหนนิชาปิววันหนึ่งคือในจังหวะที่ผมกำลังไลฟ์อยู่อ่ะพอดีมันมีคนพูดจาหยาบคายเข้ามาแล้วมันแทรกเข้ามาในเสียงแต่ผมไม่ได้ว่านะเพราะว่ามันก็นะคนมันอยู่เยอะตรงนั้นนะเนอะใครพูดเข้ามาเราก็ไม่รู้หรอกนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าปิวหนึ่งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาครับนิชาวันเดียว นะ ถามให้หน่อยเขาใช้ฉายาพระคุณอ๋ออันนี้จะตอบไปแล้วนะพี่เดียถึงบ้านนานหรือยังครับถึงประมาณก่อนเที่ยงนิดเดียวครับนะเรียบร้อยครับพี่เอกเดี๋ยวตอบให้แล้วนะเดี๋ยวตอบให้แล้วนะ นั้นต้อง ใช้ไม้ <laughs> ไอ้ นะไม่รอดแน่เลยนะพูดนะไปพูดล่วงกล่าวศาสนาอื่นอันตรายเสียมารยาทอันนี้เรื่องจริงครับพี่นะเดียค่อนข้างเสี่ยงมากเดียถึงไม่อยากจะพูดถึงผู้ชายคนนี้นะครับ มันไม่ได้กิจของสงฆ์คืออาจจะเป็นกิจของสงฆ์ได้ถ้าเกิดอยู่ในสถานที่ที่มันถูกที่ถูกเวลานะ ถ้าเกิดจะอยากจะเรียกร้องนะเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไปแจ้งว่า อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมหรือแพรรี่เนี่ยพูดแล้วทำให้รู้สึกว่าศาสนาพุทธเนี่ย มันดูไม่ดีอย่างเงี้ยก็ต้องไปแจ้งในหน่วยงานก็ต้องเข้าใจก่อนว่าพระนะก็มีกฎหมายพระนะเข้าใจป่ะ นะฆราวาสก็มีกฎหมายฆราวาสนะ พี่ธนกิจอ่ะวันนี้แกยืนมอง ผู้ชาย ที่มาพูดเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแกยืนมองเขม็งเลยนะผมบอกให้ชะตาหัวขาดกูพูดแค่นี้ นะครับชะตาหัวขาดผมเห็นพี่ธนกิจแกยืนแล้วแกมองเงี้ยมองลงไปอ่ะ ผมรู้เลยแล้วแกอยู่ยุติธรรมมาก่อนนะครับก็สบายดี นะครับแต่มันมีบางคนอันนี้น่ากลัวมากครับเป็นตัวยุยงปั่นแซะ ปากดีแต่ไม่ไปนะครับแต่ผมคงไม่ได้บอกแล้วว่าเป็นใครนะแต่ปากดีแต่ไม่ไปแซะเขาไปทั่วปลุกปั่นเขาไปทั่วนะ ปากดีแต่ไม่ไปนะครับเขาเรียกป๊อต นะไอ้หยอง นะอีกหน่อยผมจะเรียกไอ้ผู้ชายคนนี้ว่าไอ้หมูหยอง ไอ้หมูหยอง โดนต่อยจริงไหมจริงครับ พอรู้พอทราบครับว่าเป็นใครพิชชวันบอกแมนยูชนะเลสเตอร์ 5-2 ครับพี่เย้ ไอ้เลียราด ไม่รู้อะครับผมเรียกมันไอ้หยอง ปากดีปากเก่งในโซเชียลถึงเวลาไม่ไปวะโถ แต่ก็ดีแล้วที่ไม่ไป นะครับถ้าไปกูว่า ฮึมฮึมกันนะแต่ละคนข้างหลังผมมาฮึมฮึม นะขนาดผมอะแกล้งทำกระโถนตกอะตำรวจแม่งตกใจกันใหญ่เลย <laughs> ตำรวจยังขนลุกยังตกใจอะโคตรฮาเลยทุกคนแม่งหัวเราะกันใหญ่เลย <laughs> ผมเรียกตัวกวนตีนเลย <laughs> พอผมให้ กระโถนกับกันจอมพลังไปฝากพี่หนุ่มเสร็จกูกลับเลยเพราะกูรู้แล้วเดี๋ยวต้องมีอะไรแน่ เพราะผมได้ยินเสียง ของทางวอตำรวจว่า พร้อม ขอเขาพูดคำว่าพร้อมผมก็รู้แล้วกูเข้าแล้วแล้วผมก็เชื่อว่าตอนที่เขานิมนต์พระทั้งสองรูปเข้าไปคุยกับหลวงพี่น้ำฝนต้องมีอะไรแน่นะครับ นะ อ๋อหน้าดำเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์ดำเลยโหแม่งนั่งมอเตอร์ไซค์ไป คนเยอะไหมเยอะครับน่าจะประมาณ200กว่านะนักข่าวก็เยอะนะครับตอนนี้มีคนตัดคลิปไปเต็มเลยนะครับทั้งบ้านแดงทั้ง TikTok นะ พี่มีนบอกสวัสดีค่ะเสื้อสวยเนอะก็ อาจารย์เบียร์เขาชุดขาวทั้งชุดไงส่วนอาจารย์เดียก็ชุดดำทั้งชุดนะครับนะ ไม่กล้ามาเจอหรอกก็เก่งแต่ในโซเชียลแหละ แซะเขานู่นแซะเขานี่ ออกช่อง8ใช่ไหม นะ ท่านโดนมัดจริงเหรอ พี่เดียได้กระโถนมาจากไหนสภาพสมบูรณ์อาจารย์เบียร์บอกคือผมเป็นคนเก็บสะสมของพวกนี้พี่ออสผมยังมีอีก7ใบเดี๋ยวผมสัปดาห์หน้าเนี้ย ผมจะขออนุญาตนะทางลูกศิษย์อาจารย์เบียร์เดี๋ยวจะเอากระโถนไปให้ นะ เดี๋ยวจะเอากระโถนไปให้แกนะ เขามากี่คนผมนับได้9คน9คน ในความรู้สึกผมคือ ผมว่าปี2ปีน่าจากลูกหลานแก่ๆทั้งนั้น คือจริงๆแหละมันก็ไม่ควรนะพูดตรงนะคือจะไม่เข้าใจกันหรือจะอะไรกันเนี่ยผมว่าก็ไม่ควรจะลงไม้ลงมือเรียนแบบนี้นะ คือผมเอากระโถนไปก็จริงแต่ผมก็เอาไปคือมันเป็นเหมือน คอนเทนต์ที่เราจะไปทำให้รู้สึกว่าในการพูดจาแบบนี้เดี๋ยวกูจะกระโถนตีกระบาลอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงเราไม่ได้ทำหรอกนะครับนะคือไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการลงไม้ลงมือมันก็ไม่ใช่เรื่องดีในการตัดสินนะ เพิ่งตื่นครับตกลงมาโหนไหมไม่ได้มาครับเขามาแค่ข้างล่าง หมวกไหมพรมสีส้มเด่นแน่อ๋อหมายถึงผมนะมีคนบอกอาจารย์เบียร์ นะทีมทีละโดนด่าเลยนะ เห็นเขาเถียงกันในตึกนะคือเขาปะทะคารมกันมาเมื่อวานก่อนเนี่ยผมเพิ่งทราบนะได้ข่าวว่าเข้าสติไม่ดีเขามีเรื่องกับเขาเหรอ ไม่ผมไม่ได้มีเรื่องกับเขาไม่เกี่ยวกับผมผมอยู่ข้างนอกผมให้กระโถนกันจอมพลังเสร็จผมก็กลับเลยเพราะมีคนมารอผมที่บ้านฮามากทำกระโถนผมตั้งใจอยู่แล้ว คือตอนนั้นนะที่ผมอยู่ตรงนั้นนะประกาศคนหายปากเก่งในโซเชียลแต่ไม่มาไอ้โหไอ้หยอง อย่าไปเรียกเขาอย่างนั้นเขาไม่ใช่นั่นเขาเรียกไอ้หยอง โถ่เอ้ยไอ้หยองไอ้หมูหยอง เรียกแม่หมูหยอง นะมีคนชมกระโถนคือเรื่องของเรื่องอ่ะผมเห็นเนี่ยตำรวจมายืนเป็นแถบเลยเว้ย ยืนเป็นแถบกันเป็นแถบเลยกูก็นึกใจ แล้วมีอีพี่คนหนึ่งผู้ชาย มันหันหลังมาอาจารย์เดียสวัสดี ผมก็เลยบอกสวัสดีครับ แล้วผมก็ยื่นกระโถนให้เว้ย พอยื่นกระโถนให้ ไอ้น้องผู้ชายคนนั้นน่ะมันกำลังจับกระโถน กูอ่ะปล่อยกระโถนเอง ปล่อยกระโถนให้แม่งตกดังเป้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 งตำรวจแม่งตึกตึกตึกตำรวจไม่ตกใจกันใหญ่เลย <laughs> ไอ้น้องแม่งก็หน้าซีดเลยจริงๆอ่ะผมแกล้งมัน <laughs> ผมแกล้งมันพี่จินสวัสดีครับผมแกล้งมันหน้าแม่งเสียเลยไอ้น้องคนนั้น นะ แต่แกล้งมันผมแกล้งแบบว่าคนกำลังเครียดๆฟังไอ้ตัวนั้นอยู่ไอ้คนสนิทไอ้หยองอยู่ผมก็เลยให้ นักข่าวหันมาบ้างนะ หันมาแบบคลายเครียดตำรวจมากกว่าคนนะมาประท้วงเห็นโอ้ย คนมาอยู่ 8-9 คนกระโถนตกนั่งหัวเราะขยุมคน <laughs> เอาฮาเอาฮา ทุกคนแม่งฮาหมดอะแต่ไอ้น้องที่มันจะเอากระโถนผมแม่งหน้าซิดเลย ห้องพักพัทยาซอยนาเกลือ2อ้าวใครอยากจะพักห้องพักที่พัทยาติดต่อซอยนาเกลือ2เลย มี นะ ก็แบบไม่คิดอะไรมากหรอกผมก็มามันๆนะและอีกอย่างนึงคือการไปของผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ก็อยากจะไปดูเห็นบอกว่าจะมา 400-500 คนไง นะเห็นเอาดอกไม้นะ คือผมว่า เอาเข้าจริงเวลาเขาเจอกดดันจริงๆเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพระองค์เนี้ยนะ ถ้าเกิดเขามาเยอะเขาจะ action มากกว่านี้แต่พอดีเขามามันแบบ <laughs> กูนึกว่ามาเล่นดัมมี่2 วงนะ